เคยสงสัยกันไหมว่าตอนนี้โซโลเก่งประมาณไหนแล้ว สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะกลับมาในซีรีส์นะครับว่าเก่งประมาณไหนแล้วนะครับของวันพีชนะฮะหลังจากที่เราทำไปนะครับตัวละครตัวแรกพระเอกของเรื่องสุดเกรียนของเราอย่างลูฟี่นั่นเองซึ่งกระแสตอบรับมาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะมีคนด่ามีคนต่อว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมพยายามพูดให้มันแบบเป็นจริงที่สุดแล้วก็ไม่อวยให้มันมากที่สุดนะครับก็คือเอาเท่าที่เปิดเผยมาในเรื่องนะครับซึ่งแฟนๆที่รับชมช่องของเราเนี่ยก็น่ารักนะครับเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วหลายคนนะครับก็เข้าใจนะครับแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปอันนี้เนี่ยโอเคเลยแต่ก็จะมีบางส่วนที่บ่นว่าทำไมต้องเล่าด้วยล่ะว่าลูฟี่มีฮาคิอะไรแล้วมีพลังผลปีศาจอย่างไรบ้างมันตื่นหรือยังหรือไม่อะไรนะครับคือผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมต้องอธิบายว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างมีพลังอะไรมาบ้างนะครับเพราะอยู่ดีๆจะทำคลิปมาแล้วบอกว่าเนี่ยลูฟี่เนี่ยเก่งประมาณแบบไม่ถึงระดับพลเรือเอกนะแต่อยู่ประมาณมือขวาของสี่จักรพรรดิอะถ้าพูดไปแบบนี้ใช่ไหมครับเชื่อเลยแหละครับว่ามันก็จะดูแบบเอ้ยอะไรวะอยู่ดีๆช่องนี้บ้าหรือเปล่าอยู่ดีๆพูดมาไม่มีข้อมูลไม่มีสาระอะไรเลยนะครับคือแบบนั้นผมว่ามันจะดูแบบเป็นคลิปที่ง่อยมากๆเลยนะครับก็เลยเวลาจะทำเนี่ยก็เลยจะต้องเล่าก่อนว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงมีพลังยังไงบ้างนะครับก็ขอให้เข้าใจแล้วกันว่าอันนี้ก็คือแนวทางนะครับว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยเก่งประมาณไหนแล้วแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะเข้าใจนะครับว่าทำไมคลิปต้องอธิบายก่อนก่อนที่จะมาพูดว่าเก่งประมาณไหนโอเคแล้วกันนะครับหากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยละกันและเดี๋ยวเรานะครับไปเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับพลังของโซโลและสรุปว่าโซโลนะครับเก่งประมาณไหนแล้วนะครับเราจะวัดตามความเป็นจริงที่สุดนะครับเท่าที่จะจริงได้สำหรับหน่วยต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับก็คืออย่างโซโลนี่แหละชายหัวเขียวที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกและทุกคนก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าโซโลเนี่ยก็คือเขาเป็นสุดยอดนักดาบนะครับที่ไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยก่อนเหตุการณ์ time skip นะครับเขามีแค่วิชาเพลงดาบเท่านั้นฮาคิต่างๆก็ไม่ได้มีเลยนะครับแต่หลังจากเหตุการณ์ time skip นะครับเขาได้ไปฝึกซ้อมวิชามานะครับกับชายผู้ที่ว่าเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกนะครับอย่างชายตาเหี่ยวอย่างจุลคิวมีฮอคซึ่งหลังจากฝึกกลับมานะครับนอกจากกล้ามที่มันแน่นๆแล้วนะครับก็มีดวงตานี่แหละที่หายไปหนึ่งข้างนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ากลายเป็นชายตาบอดมองไม่เห็นในทันทีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าพี่แกเนี่ยก็ยังเป็นผู้ใช้สามดาบอีกเช่นเคยจุดแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้ว่าโซโลเนี่ยเขามีฮาคิอะไรบ้างนะครับโดยในเรื่องมีการเปิดเผยว่าโซโลนะครับเขามีฮาคิอยู่ด้วยกันสองรูปแบบโดยแน่นอนแหละครับว่าก็มีฮาคิเกราะนะครับแล้วก็ฮาคิสังเกตแต่ว่าเขาตอนนี้นะครับยังไม่มีฮาคิราชันและก็คิดว่านะครับฮาคิราชันเนี่ยก็คงจะไม่ปรากฏมาแล้วล่ะสำหรับโซโล แต่ก็มีแค่สองอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วเรามาพูดถึงฮาคิเกราะของโซโลก่อนละกันนะครับสำหรับฮาคิเกราะของโซโลนั้นอาจารย์โอดานะครับเคยเปิดเผยใน เอส บี เอส แหละครับว่าฮาคิเกราะของโซโลนั้นเด่นที่สุดแล้วนะครับของกลุ่มหมวกฟางแต่ตอนที่อาจารย์โอดาบอกในตอนนั้นนะครับฮาคิเกราะของลูฟี่นะครับยังไม่ได้แข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ลูฟี่สามารถพัฒนาฮาคิเกราะของเขาเนี่ยก็คือกลายเป็นขั้นสูงได้แล้วนะครับจากการฝึกฝนนะครับจากปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผานะครับจึงทำให้นะครับลูฟี่เนี่ยก็น่าจะพัฒนาฮาคิเกราะของเขาเนี่ยสูงกว่าโซโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนฮาคิเกราะของโซโลนั้นนะครับหากเราเห็นว่าเขาใช้แบบจริงจังจริงๆเลยเนี่ยถ้าพูดแบบว่าอืมตอนไหนว่าที่ดูแบบว่าใช้จริงๆเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือตอนที่ว่าโซโลนะครับปะทะกับโมเน่โดยโมเน่นะครับเธอเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าสายโรเกียนั้นนะครับไม่สามารถฟันได้หากเขาผู้นั้นจะฟันสายโรเกียจะต้องใช้ฮาคิเท่านั้นในการฟาดฟันซึ่งโซโลนะครับก็คือสามารถใช้ฮาคิเกราะของเขานี่แหละไม่ว่าจะเป็นการฟันโมเน่เอยหรือว่าฟันพิก้านะครับแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในหมวดฮาคินะครับก็คือจิตสังหารนั่นเองเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งพูดไปถึงนะครับของโมเน่ใช่ไหมไหนๆพูดตรงนี้แล้วนะครับขอแวะมาที่จิตสังหารนิดนึงละกันสำหรับจิตสังหารนั้นนะครับเขาไม่ได้จัดเอาไว้ในหมวดของฮาคิมันคนละอย่างนะครับกับฮาคิราชันนะครับจิตสังหารเนี่ยมันคืออะไรจะให้ผมนะครับอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆเห็นภาพมากที่สุดเลยก็คือการที่โซโลนะครับก็คือแสดงความรู้สึกของเขาแผ่รังสีความอำมหิตของเขานะครับทำให้ศัตรูคนนั้นเนี่ยหวาดกลัวเขาบางคนนะครับกลัวถึงขั้นเข่าอ่อนหรือไม่กล้าสู้นะครับอย่างโมเน่เลยเนี่ยที่กลัวนะครับโซโลนะครับจนทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมนะครับโรเกียของเธอได้จึงทำให้โซโลนะครับสามารถฟันโมเน่นะครับขาดไปได้นะครับอย่างสบายแฮเลยซึ่งอันนี้นะครับก็คือจิตสังหารนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชันนะครับโอเคผมขอแยกไว้เข้าใจง่ายๆแล้วกันโอเคแวะเท่านี้นะครับอาจจะทำการพูดต่อนะครับในคลิปอื่นซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าแล้วโซโลเนี่ยเขามีฮาคิเกราะขั้นสูงและยังในเรื่องวันพีซนะครับผมต้องขอพูดก่อนละกันว่าในคลิปนี้นะครับเราจะเอาข้อมูลที่ทางด้านอาจารย์โอดาเปิดเผยมาแล้วเท่านั้นถ้าหากจะนับดูไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆในเรื่องหรือว่าคำพูดต่างๆนะครับโซโลเนี่ยไม่น่าจะยังมีฮาคิเกราะขั้นสูงเชื่อว่าจะต้องมีแฟนวันพีซโซเซียนออนไลน์ของเราเลยเนี่ยจะต้องบอกว่าเฮ้ยโซโลเนี่ยอุตส่าห์ไปฝึกกับมีฮอกมาทำไมไม่มีฮาคิเกราะขั้นสูงไปฝึกกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกมาผมก็จะย้อนกลับไปอีกหนึ่งทีว่าแล้วลูฟี่ล่ะที่ไปฝึกกับซิลเวอร์เรลี่อันนั้นเนี่ยอดีตมือขวาของคนที่เป็นราชาโจรสลัดเลยนะผู้ที่สามารถใช้ฮาคิได้สามรูปแบบขั้นสูงด้วยนะแล้วทำไมลูฟี่ไม่สามารถใช้ขั้นสูงได้ล่ะทำไมเพิ่งมาใช้ได้นะครับจากการที่ไปปะทะกับคาตาคุริหรือมาฝึกนะครับกับปู่เฮียวโกโร่อันนี้น่าจะเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่โซโลนะครับเขาจะยังไม่สามารถฝึกฮาคิเกราะขั้นสูงมาได้นะครับในเมื่อลูฟี่นะครับที่เก่งๆแบบนั้นมันยังฝึกไม่ได้เลยนะครับโซโลเนี่ยที่มีเวลาเพียงแค่สองปีเท่านั้นนะครับการฝึกฝนเนี่ยมันจะต่างกับการที่ใช้จริงๆก็คือ การมีประสบการณ์ในการต่อสู้นั้นนะครับมันจะพัฒนาไวกว่าการฝึกฝนนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมนะครับโซโลไม่มีฮาคิเกราะขั้นสูงผมไม่ได้หมายความว่าอนาคตเขาจะไม่มีนะแต่แค่ตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยในเรื่องเลยนะครับหรือว่าแสดงท่าทีว่าเขาจะมีฮาคิเกราะขั้นสูงโอเคทุกคนคงเข้าใจนะครับเกี่ยวกับฮาคิเกราะของโซโลเรามาต่อที่ฮาคิสังเกตของโซโลกันบ้างดีกว่าสำหรับฮาคิสังเกตของโซโลนั้นนะครับก็เปิดเผยมานะแต่ว่าน้อยมากๆเลยนะครับอย่างเห็นชัดๆเลยนะครับตอนที่ว่าตอนที่เข้าเกาะเดดโรซ่าใหม่ๆนะครับเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าตอนที่โซโลเนี่ยรู้ว่าคนแคระนะครับขโมยของของเขาไปหรือจะเป็นตอนนะครับตอนเข้าประเทศวาโนะก็ได้นะครับที่เขาเนี่ยก็คือใช้ดาบในการรับธนูนะครับจากการที่ว่าธนูนั้นจะยิงมาโดนผู้หญิงนะครับอันนั้นก็คือใช้ฮาคิสังเกตเหมือนกันในการสังเกตว่าเอ้ยเดี๋ยวธนูมันจะมานะครับอันนั้นแหละก็คือฮาคิสังเกตของโซโลซึ่งมันก็มีประมาณนี้จริงๆนะครับที่มันเปิดเผยมานะครับพอถามว่าจริงๆแล้วตั้งแต่หลัง time skip มานะครับโซโลก็แทบไม่ได้สู้แบบจริงจังเลยสักครั้งนะครับแต่มันมีแน่นอนนะครับสำหรับฮาคิสังเกตของโซโลนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เด่นนะครับเท่ากับซันจิหรือว่าลูฟี่เลยสำหรับดาบของโซโลนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็มีทั้งหมดสามเล่มด้วยกันเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบวาโดอิจิมอนยินะครับซึ่งเป็นดาบเล่มแรกของเขาเป็นดาบนะครับที่รับต่อมาจากเพื่อนของเขานะครับดาบเล่มนี้สำคัญมากๆเขาจะใช้ในการคาบนะครับเวลาโจมตีศัตรูดาบต่อไปนะครับก็คือดาบอาถรรพ์นะครับอย่างดาบซังไดคิเทสึโดยเป็นดาบอาถรรพ์นะครับซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับคนที่อยู่ประเทศวาโนนี้ด้วยนะซึ่งโซโลได้มานะครับจากการที่เขาเนี่ยคือโยนขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ให้ลองฟันแขนตัวเองนะครับเพื่อชะตากรรมตัดสินสรุปว่าโซโลแขนไม่ขาดนะครับเหมือนกับแชงคูนนะครับก็เลยรอดมาอันนี้ก็คือสุดยอดดาบอีกหนึ่งอันแล้วก็ดาบล่าสุดนี้เลยนะครับที่เพิ่งได้มานะครับก็คือดาบเอ็นมานะครับดาบแบบว่าโคตรจะเทพเลยโดยดาบเล่มนี้นะครับเคยเป็นดาบเนี่ยที่เคยฟันนะครับสร้างบาดแผลกับไคโดมาแล้วโดยเป็นดาบนะครับของโคซุกิโอเด้งนะครับและเป็นดาบที่มันแบบว่าสูบฮาคีมากๆเลยหากผู้ใช้นะครับไม่แข็งแกร่งในเรื่องฮาคีมากเพียงพอนะครับก็จะถูกสูบฮาคีไปนะครับจนหมดตัวเลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมครับมันมีการปูทางไว้แล้วว่าอนาคตเราจะได้เห็นนะครับโซโลเนี่ยใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงนะครับและเขาก็ยังมีการเปรยๆไว้เลยแหละครับว่าไอ้ดาบเอ็นมานี้นะครับสามารถเป็นดาบที่ดำสนิทได้เหมือนกันนะครับหากโซโลเนี่ยมีฮาคิเกราะขั้นสูงแบบสูงมากๆเลยนะครับและสามารถเคลือบดาบนั้นได้อ่ะทุกคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าโซโลเนี่ยมีดาบอะไรกันบ้างนะครับเรามาส่วนสำคัญเลยกันดีกว่าว่าสรุปแล้วนะครับโซโลตอนนี้เนี่ยเก่งประมาณไหนแล้วนะครับผมต้องพูดก่อนแล้วกันว่าผมจะเอาแค่ข้อมูลปัจจุบันฝีมือปัจจุบันของโซโลนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมานะครับเราจะไม่เอาแบบทฤษฎีที่ว่าเฮ้ยตาของโซโลที่บอดไปเนี่ยเพราะว่าบูชาตานี้ให้กับราชันหรือบูชาให้กับซาตานแล้วไม่เอานะครับเราเท่าที่เปิดเผยแล้วกันซึ่งโซโลเนี่ยพูดตรงๆว่าหลังเหตุการณ์ time skip มาก็ไม่ได้สู้แบบจริงจังสักเท่าไหร่เลยอาจจะมีสู้กับพิก้านะครับแต่มันก็ยังวัดอะไรไม่ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเริ่มวัดได้แล้วนะครับว่าฝีมือของพี่แกอยู่ประมาณไหนนะครับก็คือในประเทศวาโนนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพวกเราก็คิดว่าโอ้โหโซโลต้องเก่งแน่ๆเลยต้องฝีมือเนี่ยไปไกลนะครับกว่า สิบเอ็ด super โนวาแล้วแต่พอเรามาดูความจริงแล้วนะครับเมื่อโซโลเนี่ยเขานะครับปะทะกับฮอกกินนะครับก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าอะไรเลยนะครับออกแนวเส สมอกันหรือว่าไม่ได้แบบว่าเหนือชั้นไปมากกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโซโลกากนะเว้ยเขาก็คืออยู่ในระดับหัวแถวนะครับของ สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวา สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาระดับหัวแถวเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นนักบวชอูรุตเอยนะครับคิดเอยลูฟี่เอยนะครับหรือทางด้านของลอแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับลูฟี่หรือว่าคิดเองเนี่ยสองคนนี้นะครับจะนำโด่งเลยเลยครับแต่ลูฟี่เนี่ยชัดเจนเลยว่าพี่แกนะนำโด่งสุดๆแล้วนะครับในบรรดา สิบเอ็ด ซูเปอร์โนวาตอนนี้ขอแวะนิดนึงแล้วกันนะครับผมลืมพูดไปนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะค้านว่าเนี่ยโซโลเนี่ยเคยปะทะกับฟูจิโทระใช่ไหมครับใน movie Stampede ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่า movie นะครับเขาไม่นับรวมเข้าจักรวาลหลักนะครับการปะทะกันครั้งนั้นน่ะก็ไม่ต้องเอามารวมกันนะครับเออขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันลืมพูดเรื่องนี้ไปโอเคแล้วเข้าเนื้อหาของเราอีกครั้งหนึ่งและจะมีอีกฉากหนึ่งนะครับที่ทางด้านโซโลของเราเนี่ยปะทะกับเคียวชิโร่นะครับอันนี้ผมไม่ spoil สายดูอนิเมะนะเราจะเห็นว่าเคียวชิโร่นะครับเขาเนี่ยจะมีความสามารถระดับสูงเลยและตอนที่เคียวชิโร่นะครับมาปะทะกับโซโลก็เห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าฝีมือของเคียวชิโร่นั้นนะครับค่อนข้างตึงมือนะครับโซโลมากๆเลยก็คือหน้าโซโลก็รู้เลยแหละครับว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันสุดยอดนักดาบเหมือนกันนี่วาซึ่งถามว่าเคียวชิโร่เนี่ยเก่งประมาณไหนหรือเก่งแค่ไหนนะครับถ้าพูดถึงนะครับในเหล่าบรรดานะครับก้าวปลอกดาบแดงเนี่ยดูเหมือนว่านะครับอาชูราโดจินะครับดูแล้วเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแต่ในมังงะวันพีซนะครับจะมีการเปิดเผยว่าอาชูราโดจินะครับเขารู้เลยแหละครับว่าเคียวชิโร่นะครับน่าจะมีฝีมือที่ไม่ธรรมดาและเผลอๆนะครับยังแข็งแกร่งกว่าเขาอีกซึ่งอาชูราโดจินั้นนะครับฝีมือของเขาเนี่ยค่อนข้างเหนือชั้นเลยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยฝีมือดูเหนือกว่าแจ็คอีกนะครับที่เป็นหนึ่งในสามภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดจึงทำให้นะครับถ้าหากลองวัดดูแล้วนะครับก็คือโซโลเนี่ยที่ดูจะด้อยกว่าเคียวชิโร่นิดนึงจากฝีมือปัจจุบันนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยมาบวกกับพลังฮาคิของเขาหรือว่าเพลงดาบอะไรของเขานะครับฝีมือของโซโลตอนนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นเนโกะมามุชิเอยหรือว่าอินุอาราชินะครับหรือประมาณนะครับก็คือสามภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดคือถ้าเทียบเนี่ยคิดว่าน่าเฉลี่ยอยู่ประมาณของแจ็คประมาณนั้นแต่เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้ที่ผมพูดตอนนี้เนี่ยก็คือมันเป็นฝีมือเท่าที่โซโลเคยเปิดเผยมาอย่างที่ผมได้พูดไปแหละว่าโซโลพี่แกเนี่ยสู้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยอะไรมามากสักเท่าไหร่และอนาคตนะครับมันเก่งกว่าไอ้เจ้าแจ็คหรือว่าสามภัยพิบัติอยู่แล้วนะก็คือตอนนี้เนี่ยฝีมือยังอยู่ระดับนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะหรือฮาคิสังเกตของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้ไปขั้นสูงเลยนะครับก็คือยังไม่ได้เปิดเผยเลยจึงทำให้นะฮะจะประเมินเลยว่าโอ้โหโซโลเนี่ยมันต้องเก่งแบบประมาณเกือบเท่าไคโดหรือเก่งนะครับกว่ามือขวานะครับของสี่จักรพรรดิเนี่ยผมว่าอันนี้นะครับมันจะดูเป็นการอวยมากไปหน่อยถึงแม้ว่าผมจะชอบนะครับตัวละครตัวนี้มากแค่ไหนก็ตามทีแต่เรานะครับก็ต้องมองลองภาพความเป็นจริงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะอยู่ระดับไหนกันแน่แต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหากฝีมือของเขาอยู่ในระดับเทียบเคียงนะครับกับแจ็คเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับแจ็คไม่ได้มันกากเลยนะเว้ยมันเก่งนะครับก็คือแบบโซโลเนี่ยถ้าอยู่ในระดับนั้นหรือสูงไปกว่านั้นนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าภาควาโนนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาคที่โซโลเนี่ยน่าจะเก่งแบบสุดๆเลยก็คือ จะพัฒนาไปนะครับอย่างก้าวกระโดดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอรับชมแหละครับว่าเป็นยังไงบ้างก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเทียบเคียงว่าโซโลตอนนี้เก่งประมาณไหนแล้วนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงต้องเปรียบเทียบแบบนี้เพราะเรานะครับต้องการ fact หรือว่าความเป็นจริงที่สุดนะครับเท่าที่มีการเปิดเผยในเรื่องนะครับก็คือแบบว่าเอาแบบว่าความเป็นจริงและการเอามีข้อมูลมายืนยันนะครับก็จะเห็นว่าผมพยายามเทียบเคียงหรือว่าบอกพลังต่างๆของโซโลนะครับให้มันเป็นจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นได้แต่ก็นั่นแหละฮะถึงจะทำยังไงก็น่าจะโดนด่าอยู่ดีนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคนไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมดนะในคลิปนี้นะครับหมายถึงว่าไอ้ที่แบบว่าเก่งประมาณไหนนะเพราะว่าทุกคนนะครับก็มีสมองมีความคิดของตัวเองนะครับไม่จำเป็นแบบเฮ้ยไอ้นี่มาพูดแล้วจะเชื่อทุกอย่างนะครับทุกคนมีความคิดของตัวเองก็ลองคอมเมนต์มาแต่ไม่ใช่แบบว่าคอมเมนต์มาแบบถ้าพูดตรงๆนะแบบโง่ๆนะเราคอมเมนต์มาเราเอาข้อมูลใส่เข้ามานะครับในการมาถกเถียงกันนะครับใต้ YouTube นี้นะครับก็คือคุณมีข้อมูลตรงไหนก็ใส่มาอะไรก็ใส่มานะครับไม่ใช่แบบพูดมาลอยๆว่าเฮ้ยโซโลเนี่ยดวงตาของเขาเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาอันนั้นผมว่ามันเป็นการพูดที่แบบมันต้องมีข้อมูลมายืนยันหน่อยนะครับจะบอกว่าโซโลมีวิชาเพลงดาบนู้นเพลงดาบนี้มาเสริมใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับโอเคเลยหรือจะบอกว่าทำไมถึงคิดว่าโซโลเนี่ยเก่งระดับก็คือมือขวาของสี่จักรพรรดิก็ได้แต่หาข้อมูลหรือว่าหาเหตุผลมานะครับเอาเป็นเหตุผลที่มันมีในเรื่องนะครับไม่เอาความรู้สึกนะครับเพราะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดว่าโซโลตอนนี้นะครับเก่งประมาณไหนแล้วและแน่นอนแหละครับว่านะครับใครอยากจะรับชมนะครับเก่งประมาณไหนตัวละครตัวไหนอีกนะครับในตัวหน้าก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมไอคอมเมนต์ของลูฟี่ที่แล้วเนี่ยโซโลมันเยอะมากเลยคนอยากรับชมผมก็เลยทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเราตามใจแฟนๆอยู่แล้วล่ะโอเคแล้วกันหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหรือย้อนกลับไปรับชมนะครับคลิปเก่าๆของผมก็ได้เลยนะครับกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ